ตุนมากพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนนะผม วันนี้นะครับอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ 14 สิงหา 2568 นะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับขอข้ามเรื่องไอเทมชดเชยเหมือนเดิมเนาะเพราะว่ามันเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับทุกคนอ่ะมาที่ patch อัปเดตกันเลยนะครับ patch อัปเดตเนี่ยผมทำคลิปไปเมื่อเช้าเข้าเลยเนาะ Soulstone 7 เกตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนน่าจะดูกันแล้วนะสำหรับ Soulstone 7 เกตมันเหมือนกันแหละนะครับเพราะฉะนั้นผมข้ามแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ Soulstone พวกนี้ drop จากดันไหนมากแล้วกันนะเผื่อว่ามันจะเปลี่ยนไปจากตัวของ patch เซิร์ฟนอก นะครับอ่ะเรามาดู drop กันครับ Soulstone เกรด1ครับ drop ที่เดียวกันนะครับเกรด2ก็ เหมือนกันนะครับเกรดที่3ก็เหมือนกันเกรดที่4แพนด้าเหมือนเดิมเกรดที่5เหมือนกันน่าจะ drop เหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าอ่ะมีเกรด6ขึ้นมาเกรดหนึ่งที่ ไม่เหมือนกันนะครับเกรด6เนี่ยอันนี้นะครับ Labyrinth เนี่ยมันคือดันมังกร มันยังไม่เข้านะทุกคน อันเนี้ยมันยังไม่เข้าแต่เขาเขียนมาก่อน DX 2 4อาจจะเป็น DX Ultimate นะครับนี่ผมไม่ชัวร์ว่าอะไรเหมือนกันนะครับ Garden of Dust ครับดันหนามครับเขียนทำไมว่ามันยังไม่เข้าอ่ะพวกนี้มันยังไม่เข้าเว้ยAbandoned City ครับอันนี้รู้อยู่แล้วนะครับผม Mirage Island ครับขวดขาวนะครับแล้วก็โอ้โหด็อกเตอร์มาเซล ก็ยังไม่เข้านะขวดขาว Awake ก็ยังไม่เข้านะเซเลสเทียโอ้โห ดันดอกหูใหม่ ยังไม่เข้าเหมือนกัน นี่ครับแล้วก็โอ้โห Hidden Peak Labyrinth มีแต่ดันยังไม่เข้าอ่ะไอ้นี่คือแบบ spoil หรือเปล่าแต่ว่าไอ้ดันใหม่ๆที่จะเข้ามานี่คือ drop เกรด6หมด หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่ะเดี๋ยวว่ากันไปนะครับส่วนพวกนี้ผมอ่านไปแล้วเนาะก็ เดี๋ยวเอาไว้เจาะลึก Soulstone น่ะที่จะทำออกมาหลังจากนี้ผมจะมาเคลียร์เรื่องพวกนี้ให้แล้วกันว่าแต่ละอย่างมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกแล้วก็ทำความเข้าใจกันตรงนั้นเนาะอันนี้ขอข้ามไปก่อนนะสำหรับ Soul นะไม่อย่างนั้นคือคลิปอัพแพทจะยาวมากๆเลยนะครับอ่ะ Soulstone Powder อะไรข้ามไปก่อนนะครับเรามาดูกันที่อัปเดตต่อไปแล้วกันนะครับอัปเดตต่อไปนั่นก็คือตัวของ dungeon ใหม่ครับ Ancient Tomb นะครับผม Ancient Tomb เนี่ยนะครับเป็น dungeon ระดับ DX Ultimate นะครับ DX Ultimate นี่คืออันสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่ดันนี้เข้าเนี่ยนะครับทุกคนจะสามารถ craft ตัวของEpic Booster Ultimate ได้แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะคุ้มค่าสำหรับการลงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมต้องไป test แล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าขายออกหรือเปล่าด้วยนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับตัวของ Ancient Tomb นะครับแล้วก็แน่นอนครับมันจะมาพร้อมกับกิจกรรม เหมือนเดิมนั่นแหละที่เราสามารถซื้อใบดันได้ในราคา 5M นะหรือว่าตัวของ 750 Force Gem นะครับเหมือนกับอัปเดตก่อนๆทั่วไปเลยอย่าลืมว่าพวกใบดันกิจกรรมอะไรพวกนี้คุณจะต้องซื้อผ่าน Item Shop นะครับอยู่ในโหมดอีเวนต์เนาะซึ่งจะมีจำกัดการขายอยู่นะครับ 5M เนี่ยซื้อได้ 30 ครั้งต่อ ID เนาะส่วน 750 อ่ะซื้อได้วันละ 10 ครั้ง นะครับประมาณนั้นของที่แรก ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับก็จะต้องใช้ DY อยู่เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้มาครับ In Game Event นะครับ In Game Event เนี่ยอย่างที่เคยคุยกันไปใน patch ของเซิร์ฟนอก นะครับว่าตัวของโซเนี่ยนะครับมันเกรด7อ่ะมันจะต้องหาจากตัวของอีเวนต์แล้วก็โปรโมชั่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะอยู่ในนี้หรือเปล่าเนาะ Soulmaster นะครับ Soulmaster เนี่ยเริ่มมาที่14นะครับหมดที่28นะครับหลักก็คือให้คุณหาตัวอักษรนะครับซึ่งเขาบอกว่าเมื่อคุณกำจัด monster ครับมีโอกาสสุ่มตัวอักษรพิเศษนะครับซึ่ง คำว่ากำจัด monster แสดงว่าไม่ใช่บอสนะครับใช้จำนวนมอนในการกำจัดเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใช้จำนวนมอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีดันไหนที่เราควรจะบนได้บ้างนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะหาตัว S T O N E S นะครับมันจะ drop ที่ดูของ120 Lycan นะครับ130ห้องสมุดนะครับผมดันแมลงนะครับดันเข็มทิศนะครับดันปีกนะครับผมบอลเขียวนะครับ145หุ่นยนต์นะครับแมลง Awake นะครับ เทมปัสนะครับแล้วก็ตัวของดันเข็มทิศ Awake ครับแล้วก็เทมปัสจีแดงนะครับ พวกนี้นะครับก็ นี่นะครับก็จะมีเรเดนฮอลนะครับที่เอาได้อยู่ดันปีกลงกันทุกวันอยู่แล้วเนาะอันนี้อย่าขาดกันแล้วกันนะครับ ดันมาลงแมลงก็มอนเยอะดีนะครับเทมปัส B2F หรือเทมจีนนั่นแหละทุกคนมันก็โอเคนะครับเทมปัสก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับบอลเขียวนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับการ อะไรพวกนี้นะครับ อีกเซตหนึ่งจะเป็น S เหมือนกันทำไม S มี2มี4อันวะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า S เนี่ยมัน ยังไงนะมันอาจจะเป็นแบบตัวอักษรพิเศษเฉพาะ ของสิ่งนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหาของสิ่งนั้นนะครับคุณก็ต้องมาเซตที่เดียวกับมันอะไรอย่างนี้ นะครับก็อันนี้ S O U L S นะครับก็จะ drop ที่ตัวของดันธาตุพรีเมียมแล้วก็เวทั้งหมดครับอาร์บอนซิตี้นะครับผม ตัวของบัตรเงินบัตรทองนะครับ แล้วก็ตัวของเขาหักนะครับแพนด้านะครับขวดขาวนะผม แล้วก็ DX Ultimate ทั้ง 4 ดันนะครับ ก็เป็นดันที่ค่อนข้างเก่งหมดเลยนะตรงนี้ นะครับของที่แลกเปลี่ยนได้ครับ Gem of Soul Knight นะครับผม Gem of Soul Knight เนี่ยอันเนี้ยจะหาได้จาก STONES นะครับ น่าจะเป็นดันแรกปะส่วนอันที่ 2 ครับ Gift of Soul Lord นะครับผมอันนี้ไอ้ข้างบนนี่มันอ่าน Gift นะผมอ่านผิด นะครับ อันนี้เป็น SOULS ก็น่าจะเป็นเซตนี้นะครับ อันนี้คือแยกกันชัดเจนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าฟาร์มต่างดันกันผมว่าแม่งเดี๋ยวมันออก S1 S2 เดี๋ยวเรียบร้อยเลยนะครับ มันใช้รวมกันไม่ได้อะไรอย่างนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็น Merit Lucky Box นะครับผม Merit Lucky Box เนี่ยได้จากตัวของ SOULS นะครับข้างบนปะใช่จากดันยากทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวของ Soul Crystal นะครับผม Soul Crystal เนี่ยใช้ SOUL STONE อาจจะทั้ง 2 ดันรวมกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่แอดคิดว่าอาจจะเป็นทั้ง 2 ดัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวอักษรเหลือๆมาแลกเพราะว่า S อ่ะมันมีประมาณ 4 ตัวเลยนะครับ จากที่เขาเขียนไว้เนาะเดี๋ยว ค่อยไปดูในเกมแล้วว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน อันนี้ลองไปเช็คกันดูอีกทีนึงนะครับ ซึ่ง Soul Crystal เนี่ยมันเอาไว้แลกตัวของ The Soul Key นะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันไอ Soul Crystal เนี่ยมันแลก 1 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถทำให้เสร็จภายในวันเสาร์นี้ แสดงว่าคุณจะไม่มีโอกาสแลก The Soul Key แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าแล้วกันนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เอาไปแลกเป็น Soul Level 7 ได้นะครับผมสำหรับตัวของ SOUL เนาะ ก็โอ้โหมันน่าจะต้องบอทดันทั้งสองประเภทเลยปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อาจจะต้องบอทดันทั้งสองประเภทเลยนะไม่ว่าจะเป็นดันเล็กหรือว่าดันใหญ่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวอักษรผูกมัดแบบนี้เนี่ย อาจจะยากอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ Soul Level 7เนี่ยแลกได้ 1 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์ครับ ใช้อัปเกรด Core Ultimate DY Chaos Core ครับอย่างละ 10 ชิ้น นะครับ ในการแลกเนาะไอเทมตัวสอนเนี่ยใช้อย่างละ 5 ตัวครับ เรามาดูของรางวัลกันดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปแลกตัวของ Gift of Soul Knight นะครับผม Gift of Soul Knight เนี่ยจะเป็นกล่องที่สุ่มตัวของ Potion of Luck นะครับ หรือก็คือกล่องสุ่มเงินนะครับสำหรับดันเล็กเป็นกล่องสุ่มเงินก็ถือว่าไม่เลวนะครับผมแล้วก็มีตัวของ DY Composer มาด้วยแต่รอบนี้ผูกมัด ID แล้วนะครับ ขายไม่ได้แล้วเนาะแล้วก็มีตัวของแต้มตีบวกมาให้นะครับ 1,000 กับ 500เนาะแล้วก็มีตัวของ Extreme Core ครับ drop จนถึงเลเวล3เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นตัวของGift of Soul Lord นะครับ อันนี้ค่อนข้างโหดนะครับผม เพราะว่า 1 ครับ มันมีโอกาส drop กันแตก Chaos นะครับผม 2 ครับ มันมีโอกาสออกกันแตก Effector 4 สีนะครับ ซึ่งอันนี้มันของดีนะครับทุกคนมันของดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสออก เงินด้วยเหมือนกันนะครับ มีโอกาสออกถึง 100M เลยเนาะสุ่มตั้งแต่ 1M จนถึง 100M ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็มีแต้มตีบวกครับ 3,000 ถึง 1,000 นะครับ มี Extreme Core ตั้งแต่เลเวล 3 ถึงเลเวล 5 ดีมากนะครับ แล้วก็ให้ Inner Orb มานะครับ ซึ่ง โอเคเลยครับ ไอ้ Gift of Soul Lord ค่อนข้างน่าเล่น ผมดูตรงนี้เลยมันค่อนข้างน่าเล่นครับ ถึงดันมันจะโหดไปหน่อยนะครับสำหรับการ drop Gift of Soul Lord เพราะว่าดันที่ลงเอาง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของดันธาตุพรีเมียมนะครับแต่อาจจะไม่มีใครลงครับ ดันที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยอาจจะเป็น Abandoned City นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นแพนด้านะครับ แพนด้ามันวนตรง ทางเดินค้างคาวได้ อาจจะ work นะครับสำหรับตัวของแพนด้านะครับ เดี๋ยว ลองไปวนกันดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ Merit ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปแลกกล่อง Merit เนาะก็จะสุ่มตั้งแต่ Merit 1เหรียญจนถึง 4 เหรียญประมาณนี้เป็นของถาวรหมดนะครับ แล้วก็ผูกมัดได้ดี นะครับ สำหรับกิจกรรม Soulmaster จบเท่านี้นะครับ ต่อไปครับ Daily Mission 4 ครับ อันนี้มันบอกว่าถ้าคุณลง dungeon ที่กำหนดเอาไว้ครับ นั่นก็คือตัวของ Flame Nest นะครับFrozen Canyon อธิบายง่ายๆครับ คือ DX Ultimate ทั้งหมดเลย พอคุณกำจัดบอสท้ายได้มันจะ drop กล่องเงิน โอเคนะครับ กิจกรรมเดิมไปกันต่อครับ Guild Mission Festival ครับ อันนี้คงไม่ต้องอธิบายซ้ำเนาะเพราะว่ามันมาเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือเขาเปิดซีซั่นใหม่นั่นเองก็คือซีซั่นที่ 2 นะครับสำหรับ Mission Festival นะครับก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะ เพราะว่าเวลาที่มันจบซีซั่นขึ้นมาใน 2 อาทิตย์เนี่ยนะครับของรางวัลเนี่ยต่อให้คุณไม่ได้อันดับสูงๆ ก็ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ผมบอกเลยว่าของรางวัลเองอะไรพวกเนี้ยได้มาค่อนข้างเยอะเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกคูปองอะไรมีใบดันฟรีลงเพียบเลยนะครับอย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ทำนะครับ ไปกันต่อนะครับ ก็จะเป็น Developer Note นะครับ ก็หลักๆเลยนะครับเขาบอกว่าจะแก้ไขตัวของยุย Ticket ที่ drop จากตัวของดันขวดขาวนะครับ ให้เป็นตัวของคาบาว Silver Blade นะผม ซึ่งสามารถนำยุย Ticket ของเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาแลกเป็นตัวของคาบาว Silver Blade ได้ที่ NPC ยุยครับ สามารถแลกได้ถึงวันที่ 28 สิงหานะครับ ก่อนเวลา 9 โมงเช้าอย่าลืมไปแลกกันด้วยนะเพราะว่าตัวของยุย Ticket เนี่ยนะครับ มันซ้อนไม่ได้ทุกคนเขาก็เลยน่าจะทำมาเป็นไอเทมเหรียญเงินนะครับ ที่เป็นคาบาเบสสีเงินเนาะ อันนี้ด้วยความที่มันเป็นเหรียญก็น่าจะสามารถซ้อนได้แล้วนะครับ อย่าลืมไปแลกกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เพิ่มราคาหินในกิจกรรมคาบาเบสครับ จนถึงวันที่ 28 นะครับผมเดือน 8 2568 นะครับ อันนี้มันอยู่ใน Developer Note นะไม่ได้อยู่ในกิจกรรม ผมคิดว่าอันนี้เขาอาจจะทดลองดูว่า ถ้าเกิดว่าเพิ่มราคาหินในการแลก ALZ ไปจะดูดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมคิดอย่างนี้นะ ก็มันจะเพิ่มมาครับจากหิน low เนี่ยปกติ 50,000 เป็น 100,000 เนาะหิน medium จาก 100,000 เป็น 200,000 ครับหิน high ครับจาก 200,000 เป็น 400,000 หิน high ครับจาก 300,000 เป็น 600,000 แล้วก็เพิ่ม Chaos Core มานะครับเป็น 1 ล้านเนาะแล้วก็ Divine Stone เป็น 2 ล้าน เอางี้ไหมถ้าเกิดว่าเทียบกับราคาของเก่าเนี่ย Chaos Core 1 ล้านถือว่าแพง Chaos Core 1 ล้านถือว่าแพงถือว่าดูดีเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าจะเป็นยังไงตัวเกมจะ flow ขึ้นหรือเปล่านะครับนี่คืออัปเดตทั้งหมดของตัวคาบาววันที่ 14 สิงหานะครับผมเอาจริงๆอัปเดตใหญ่มันจะมีแค่โซนะครับกับกิจกรรมตัวของ Soulmaster นะครับเดี๋ยวผมค่อยมาไล่ให้ทีละกิจกรรมแล้วกันเนาะอย่าลืมติดตามช่องกันด้วยแล้วกันโอเคครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกมาด้วยนะครับผมเรียนใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเติมเกมนะครับฝากตุนมากับพอยของเราด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้แอปบอทดีๆผมฝาก UgPhone ของเรามาด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน